สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าเราจะมีโชคลาภบ้างไหมนะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ค่ะ ท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะ เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาท ผึ้งขอลุ้นเป็นใบที่ตึ้งตึ้งตึ้งสามมั่งแล้วกันอื้อหือเฮ้ยมาดูสิจะมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างไหมเราอ่ะมาสำหรับท่านที่เลือกใบที่หนึ่งค่ะ โอ้ยเห็นไหมเมื่อกี้เลือกใบที่หนึ่งแล้วดูเลยพอพระพิฆเนศค่ะโชคลาภวาสนาครูค่ะอันนี้เสียงครูเลยนะคะ ดังนั้นก็มองว่าลองขอพรก็ได้ของพระพิฆเนศเพราะช่วงนี้ก็สิบวันเนาะที่ท่านลงมาโลกมนุษย์นะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้รับพรได้รับแต่สิ่งดีๆแล้วก็ได้รับการคุ้มครองดูแลค่ะสำหรับเสี่ยงโชคได้นะท่านที่เลือกใบที่สองอืมตั้งสมาธิเขาบอกว่าเวลาเลือกอะไรค่ะให้มีสมาธิ คิดแต่ว่าฉันจะรวยแล้วก็หยิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสี่ยงโชคนะคะเออนั่นแหละค่ะคือหรือบางทีแบบคิดนึกฝันอะไรขึ้นมาเงี้ยเออจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้นะคะ ผึ้งละเสี่ยวเลย ใบที่สามไว้อันที่หลังได้ไหม <laughs> ท่านที่เลือกใบที่สามชุบโอ้เห็นไหม <laughs> เขาเปลี่ยนแล้วนะตัว <laughs> ไม่มีโชคเอาไว้ใจละเดี๋ยวเผื่อคนอื่นเลือกเบอร์สามเหมือนผึ้งอ่ะคืออย่างนี้ค่ะเออโชคลาภผึ้งมองว่ายังไม่ได้แล้วกันนะคะเออแล้วก็ระวังเป็นหวัดไม่สบายต่างๆด้วยนะคะทีนี้ถ้าถามว่าแต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะเจ็ดเก้าค่ะคุณยังมีพญานาคหรืออาจจะหมายถึงงูหรืออาจจะหมายถึงในส่วนของเอ่อเทพเทวาหรือเกี่ยวกับพวกน้ำต้นไม้อะไรต่างๆพวกนี้คือเขายังคุ้มครองค่ะยังดูแลนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรถ้ามันแบบเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆค่ะเราก็ประหยัดนิดนึงช่วงนี้นะคะอย่าอย่าใช้เงินเกินตัวอ่ะแล้วก็วางแผนในเรื่องของการใช้เงินดีๆเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าถ้าหวังเรื่องโชคลาภมองว่ายังไม่ใช่นะคะสำหรับท่านที่เลือกใบที่สี่ดูดิกรี๊ดได้ไหม <laughs> ท่านที่เลือกใบที่สี่พระแม่กวนอิมค่ะก็มองว่าท่านประทานโชคลาภประทานเงินทองหรือว่ามีคนเมตตานะคะอาจจะไม่ได้มาแบบว่าโชคลาภแบบเออฉละไอหวยอะไรต่างๆอาจจะเป็นหมายถึงว่าผู้ใหญ่เมตตาให้โครงการใหญ่ๆลูกค้าปิดดีลให้อะไรประมาณอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าโชคลาภบางทีอาจจะมาถึงในเรื่องของว่าเอ้ยใบที่หนึ่งเนี่ยอาจจะหมายถึงอ่าเรื่องโชคลาภหวยเงินทองอะไรพวกนี้ได้ใบที่สองอาจจะหมายถึงว่าเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่ปฏิบัติอ่าสิ่งที่ชอบสิ่งที่คิด <laughs> ใบที่สามเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะคะ เป็นช่วงเหมือนกับว่ายังเครียดยังซึมเศร้าหรืออาจจะแบบว่าไม่ค่อยปล่อยวางอะไร มันก็เลยทำให้ไม่มี อย่าเล่นเลขซ้ำนะ บอกเลยถ้าใครเลือกใบที่สามอะค่ะ ยังไงก็ไม่ถูกถ้าเป็นช่วงนี้นะ ส่วนของใบที่สี่ก็มีเรื่องของความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ เอ่อ มีโชคมีลาภทาง ในเรื่องของพวกตำแหน่งหน้าที่อะไรประมาณอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือความสงบสุขก็ได้ด้วย นี่ไม่ไม่กล้าทำคลิปที่สามแล้วเนี่ย <laughs> ไว้เดี๋ยวมาเล่นพีอาการกันต่อแล้วกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะ ก็สนใจเข้ามาเล่นสนุกได้ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ หรือว่าจะติดตามกันได้ที่เนี่ยค่ะ TikTok ดูดวงผึ้งน้อย ขอบพระคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ